ตอนนี้นะครับขบวน 445 ชุมพรชุมทางหาดใหญ่นะครับกำลังแล่นเข้าสู่สถานีเขาพนมแบกนะครับ ก็ผ่านขอสัญญาณมาแล้วเนาะตอนนี้ก็จะเข้ารางประธานนะครับเพราะว่าขบวนที่ต้องหลีกก็ผ่านไปหมดแล้วนะครับ ก็เราจะเห็น ตัวอาคารสถานีอยู่ลิบๆนะครับในกล้องอาจจะยังมองไม่เห็นแต่ว่า ถ้ามองด้วยสายตาก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับเป็นตัวอาคาร2ชั้น ก็เข้าประแจแล้วนะครับ ก็รถกำลังชะลอความเร็วลง ก็ข้างหน้าก็เริ่มเห็นป้ายแล้วเนาะ เขาพนมแบกนะครับ เขาพนมแบก นะครับก็จะเห็นว่า ตัวป้ายก็จะเห็นฟอนต์ที่แตกต่างกับ ไม่ใช่สถานีสิป้ายเกาะมุกตะกี้นะครับอันนี้เป็นตัวสถานีนะครับตัวอาคารสถานีเป็นอาคารสถานีไม้เนาะ2ชั้น ก็ไม่รู้เขาเรียกชั้นครึ่งหรือ2ชั้นนะครับแบบนี้ก็ขอเรียกว่า2ชั้นก็แล้วกันเนาะ นะครับเป็นอาคารไม้ ก็ดูค่อนข้างเก่าหน่อยนะครับรถกำลังจะออกนะครับ นั่งกันเพลินๆนะครับจากละแมถึงสุราษฎร์ธานีก็ใช้เวลาปกติก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง นะครับแต่นี้อาจจะ ช้าหน่อยเพราะว่าต้องมารอหลีกกับ3985วันนี้39เข้าก่อน85นะครับปกติแล้ว85จะเข้าก่อน39ครับอันนี้เดี๋ยวสุด ชานชาลาก็ นะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสุดชานชาลาแล้วก็ บาย
ถ้ารายการนี้เป็นที่ถูกใจก็รบกวนขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและ เป็นรายได้ในการที่จะผลิตผลงานชิ้นต่อๆไปออกมานะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ